สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆไปชม ดอกไม้ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ที่สวนเอจิโกะฮิลไซด์นะคะ
อันนี้ก็จะมีทั้งฟักทองจริงฟักทอง
ที่ อำเภอนากาโอกะจังหวัดนีงาตะค่ะ
ของจริงและของ
ช่วงนี้ก็จะเป็นการจัด
ดอก เป็น
เทศกาล
กุหลาบเนาะ
ฮาโลวีนนะคะ
ฮาโลวีนมาก
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะจัด ก่อนเป็นเดือนเลยค่ะ แล้วพอถึงวันที่อย่างวันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมวันที่หนึ่งเขาก็จะรื้อทิ้งเลยนะคะ
มาดู กุหลาบก่อนนะคะเพื่อน
อันนี้เป็นสไตล์ของญี่ปุ่นคือจะจัดเร็วหน่อยค่ะ นี่ค่ะก็ในสวนก็จะมีดอกกุหลาบนะคะ วันนี้จะพามาชมดอกกุหลาบสวยๆ แต่เป็นดอกกุหลาบที่บานในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เป็นดอกกุหลาบที่มาจากเป็นสายพันธุ์มาจากทั้งยุโรป ทั้งอเมริกา ทั้ง ทุกที่นะคะ จากจีนจาก
นะคะ
เอ่ออเมริกาใต้อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเราจะพาไปชมกันเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะพาไปเที่ยวทุ่งนะคะ ดอก คอสมอสนะคะ หรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าดอกคอสโมสึนะคะ หรือดอกดาวกระจาย
อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ
คล้ายๆ ดอกดาวกระจายบ้านเรานะคะ
กลุ่มเหลือง
แต่อาจจะคนละสีค่ะ
อืม
すごいね。すごい公園だね、姉ちゃん。
อืมกว้างมากเลยเพื่อน วันนี้เข้าฟรีนะคะ เสียที่ค่าจอดรถประมาณสามร้อยห้าสิบเยน ที่เอจิโกะ
新潟ね。
เอจิโกะฮิลแลนด์พาร์ค โอ้โหเด็กๆมากันเทียบเลย สีนี้สวยดีนะ
フレグラントヒルだってさ。あ、日本だ。さっきはフランスだった。
อืมこれピンク
お、これフランスだって。
สีชมพู ฝรั่งเศส
こっちのさっきののは日本だ。これは日本。
ก็เป็นพันธุ์ของหลากหลายทั้งของญี่ปุ่นของยุโรป ฝรั่งอะไรประมาณเนี้ย
これフランス。
ฝรั่งเศสอะนะ สีขาว
全部このエリアは日本だ。
อันนี้เป็ น
Made in Japan だ。
ของญี่ปุ่นนะ สีสวยดีมากเลยอะสีแจ่มมากเลยเนี่ยเห็นแต่ไกล อีแน่この色
おう。
สีสีแดงนะคะ สีแดง สีนี้สวยอะชอบ สีชมพู
よかった、今日放送で。来てよかった、ゆうちゃん。マリア・カラス。
よかったねอันนี้สีสีเหลืองนะคะ ขาว
これもフランスだ。こっちはアメリカだ。
นี่สวยมากเลย
これアメリカだってさ、これ。
อเมริกานะนี่อเมริกาก็จีนนะจีนเป็นเรื่อยๆแบบนี้นะ
ロイヤルハイネスだってさ。
Royal Highness from America เป็นมุมเยอรมันค่ะสีม่วงๆสวยดีอ่ะสีม่วงๆ German I come from German นะลูกเราเขาจะบอกอย่างนี้นะเหลืองนี่ก็เหลืองดีอ่ะอันนี้ญี่ปุ่นอากิสกิสามต้นนี้ใหญ่มากเลยอ่ะใส่ปลูกใส่กระถางนั่น
うん。で、ドイツだって。
จากเยอรมันนะสีขาวนี่นะปีนี้สวยมากเลยอ่ะ
Germany。これも珍しいね。
อืม
ゴーヒルサイドパーク。
Echigo Hillside Park เธอที่นี่นะคะนี่นะ
じゃあランタンを見に。
ก็จัดสวนน่ารักดีนะเพื่อนแบบโอ้โหอันนี้มีพริกด้วยมีพริกนี่พริกหยวกน่ารักน่ารักปลูกไว้ชมนะพริกอันนี้เขาต้อนรับเทศกาลฮาโลวีนนะอันนี้ชาวนาที่แบบว่าถูกฝังไว้นะ <laughs> น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ゾンビですか。
อิจิวารุอิชนี่ดอกนี่สวยน่ารักดีอ่ะเสียงเด็กๆอ่านี่ดอกคอสโมนะคะสวยมากเลยอ่ะสีชมพูเราคนชอบสีชมพูสีม่วงๆอ่อนๆโอ้อืม このいい色いいじゃん。พันธุ์นี้แบบ มีหลายชั้นเหมือนดอกคาร์เนชั่นเลยอ่ะแบบสวยมากเลยอะ ที่ต้นก็เป็นเป็นต้นคอสโมสนะแต่ดูที่ดอกเป็นแบบ เป็นชั้นๆนั่นเพื่อน 休み
借りて、あそこでお弁当取ったり、
ปิกนิก いいこれ
朝から来てるの。
かわいいわ。
おお、バーベキューする場所がある。
ปิกนิกกันนะฮะปิกนิก โอ้โหดูการละเล่นเลย
バンジートランポリン。